สวัสดีทุกคนนะคะ เรียนศิลปะกับครูปาล์มวันนี้นะคะ เราจะมาลองทำ Paper cut กันค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีหนึ่งดินสอ ปากกาตัดเส้น กรรไกร กาว สีไม้ กระดาษลัง แล้วก็กระดาษ100 ปอนด์นะคะ ในการทำ paper cut นะคะ แนะนำว่าทุกคนควรใช้กระดาษที่มีความแข็งนะคะ หรือว่าใครที่หากระดาษที่มีความแข็งไม่ได้เนี่ย กล่องขนมแบบเนี้ยก็สามารถเอามาใช้ทดแทนกันได้ เพราะว่ากระดาษเขาจะมีความแข็งนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นสีขาวๆ ภาพที่ครูปาล์มเลือกมานะคะ ที่จะทำ paper cut ก็คือภาพนี้เป็นภาพจากการ์ตูนเรื่องลูก้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะต้องเริ่มจากตรงไหนนะคะ ดูจากภาพนี้แล้ว ก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียม ก็คือ 1 เลย ฉากด้านหลัง ฉากด้านหลังของเขาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นชั้นที่1นะ ท้องฟ้ากับทะเล ครูปาล์มจะให้เป็นชั้นที่1นะคะ ชั้นที่1เป็นท้องฟ้ากับทะเล ชั้นที่2จะเป็นพื้น อันนี้เป็นชั้นที่2 ชั้นที่2จะเป็นส่วนพื้นตรงนี้นะคะ ชั้นที่3จะเป็นบ้านเรือน เป็นอาคารต่างๆ และชั้นที่4ก็จะเป็นตรงนี้ รถกับคน3คน ตัวการ์ตูน3ตัวนี้ ใครจำชื่อได้บ้างว่าชื่ออะไร ครูปาล์มจำได้แค่ลูก้า อีก2คนจำไม่ได้ ตรงนี้จะเป็นชั้นที่4นะคะ เราก็จะมี4ชั้นด้วยกัน เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ เป็น4ส่วนแล้วกัน พับครึ่งเลย ได้แล้วนะคะ นี่ขนาดเท่านี้ เดี๋ยวแผ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นหลังก่อน เราจะกำหนดขนาด เราจะกำหนดพื้นที่ไว้ก่อน ว่าตรงนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นท้องฟ้า ตรงนี้เป็นท้องฟ้านะ ตรงนี้เป็นทะเล แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้น กำหนดขนาดไว้คร่าวๆ ต่อมา แผ่นนี้ ชั้นที่2ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นพื้น ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ดูก่อน ตรงนี้เป็นทะเล แผ่นนี้เอามาวาดพื้นนะคะ กะขนาดอย่าให้เกิน เรากำหนดว่าทะเลไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ พื้นของเราก็จะต้องอยู่แถวๆนี้ ชึบ ตรงนี้จะเป็นพื้นของเรา พื้น แผ่นที่3จะเป็นตึกอาคารนะคะ ชั้นที่3เป็นอาคารอันนี้ อันนี้เป็นทะเล อันนี้กำหนดคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ เราจะได้รู้ขนาดว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยจะต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ แล้วก็แผ่นสุดท้าย จะเป็น3คนโอเค กำหนดไว้คร่าวๆก่อน ชึบปึ๊บปึ๊บ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มจากชั้นที่1ก่อน นั่นก็คือพื้นหลังในส่วนของท้องฟ้าแล้วก็ทะเลนั่นเองนะคะหลังจากที่เราได้ชั้นที่1แล้วนะคะ คราวนี้เราจะเริ่มมาทำชั้นที่2 ก็คือส่วนของพื้นนั่นเอง ตอนนี้พื้นกับท้องฟ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้นต่อไปชั้นที่3ก็คือส่วนของตึกแล้วก็อาคารรอบๆนะคะ ตอนนี้3ส่วนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนสุดท้ายของเราก็คือตัวละครหลักของเรานั่นเอง เมื่อเราได้ชิ้นส่วนทั้ง4ครบแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเริ่มใช้กรรไกรในการตัดแต่ละส่วนออกมาเป็นชิ้นๆ คราวนี้เราลองเอาแต่ละส่วนมาประกอบกันดูนะคะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มใช้สิ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือกระดาษลังนั่นเอง เราจะตัดกระดาษลังออกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะเอากระดาษลังที่ตัดเตรียมไว้นะคะ เอามาติดไว้ด้านหลังของชั้นที่2ก็คือส่วนของพื้น ในส่วนของพื้นเนี่ยให้ใช้กระดาษลังแค่ชั้นเดียวพอ ทากาวติดได้เลยค่ะ ส่วนของตึกอาคารนะคะ เราจะเพิ่มความหนาของกระดาษลัง โดยใช้กระดาษลัง2ชิ้นนะคะ ติดประกบกันเพื่อเพิ่มความหนาค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ติดลงบนกระดาษได้เลยค่ะ ชั้นสุดท้ายส่วนของตัวละครหลักนะคะ ให้เพิ่มความหนาของกระดาษลังเป็น3ชั้น ใช้กระดาษลัง3ชิ้นนะคะ ติดประกบกันเป็น3ชั้น แล้วก็ติดลงบนกระดาษค่ะ หลังจากที่เราเตรียมชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาเริ่มประกอบให้เป็นภาพกันค่ะ โดยเราจะเริ่มประกอบไปทีละชั้นนะคะ โดยเริ่มจากพื้นค่ะ ทากาวตามกระดาษลังที่เราได้ติดเอาไว้นะคะ ตอนนี้ Paper cut ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าภาพของเราเนี่ยไม่ใช่ภาพแบนๆ แต่ว่าจะมีความนูนขึ้นมาจากชั้นของกระดาษลังนั่นเองนะคะ คราวนี้อยากให้ทุกคนนะคะ ลองหาภาพหนังหรือว่าการ์ตูนที่ชอบ แล้วก็ลองทำ Paper cut กันด้วยตัวเองนะคะ